สวัสดีค่ะ Suan Chok wattana วันนี้เราจะมารีวิว ลำไยปิงปองลูกใหญ่ๆๆๆๆกันนะคะ นี่ค่ะตอนนี้มันมันสุกแล้วมันแก่จัดแล้วนะคะ เพราะว่าลูกใหญ่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่มากเทียบกับหัวหัวนิ้วโป้งนะคะ คือใหญ่กว่าลำไยชนิดปกติประมาณสามเท่า โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะ อันนี้นะคะมันแก่แล้ว เราจะลองแกะนะ นี่ค่ะ เนื้อในมันจะเป็นแบบนี้ นี่เลย แบบสีเหลืองเหลืองสีทอง หวานฉ่ำมีน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะกิน เนี่ย เราจะแกะให้ดู คือเนื้อมันจะแบบใสๆ แล้วก็เม็ดแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ มีน้ำ หวานฉ่ำมาก พวกผึ้งมดอะไรเงี้ยชอบกินมากค่ะ นี่ค่ะใส ปลอดสารพิษนะคะ เป็นแบบออร์แกนิก แล้วก็ลูกใหญ่มาก เทียบกับหัวนิ้วโป้ง คือใหญ่กว่า ลำไยธรรมดาประมาณสามเท่าค่ะ เขาเรียกว่าลำไยปิงปองนะคะ เหมือนลูกปิงปองเลย ใครสนใจสามารถสั่งได้นะคะ เรามีกิ่งพันธุ์จำหน่ายด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ส่วนผลนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเก็บนะคะ นี่ค่ะ เต็มเลย ลูกใหญ่มาก